รายการนี้ส่งเสริมให้เด็กที่มีอายุตั้งแต่ 13 ปีขึ้นไป ควรศึกษาอาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำ ภาพที่อยู่ในสื่อนี้ใช้ทางการแพทย์หรือเพื่อการศึกษาเท่านั้น เรื่องเพศน่ารู้ เด็กชายเมื่อย่างเข้าสู่วัยรุ่น ฮอร์โมนทางเพศจะกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย คือมีสิวและหนวด มีกลิ่นตัว มีขนขึ้นบริเวณรักแร้ หน้าอก และอวัยวะเพศ เสียงจะมีลักษณะทุ้มต่ำ เจ็บบริเวณหัวนม หน้าอกขยายใหญ่ เรียกว่ากล้ามเนื้อแตกพาน อวัยวะเพศใหญ่ขึ้น และมีอาการฝันเปียกในตอนกลางคืน เด็กหญิงเมื่อย่างเข้าสู่วัยรุ่น ฮอร์โมนทางเพศจะกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย คือมีสิวบนใบหน้า มีกลิ่นตัว มีขนขึ้นบริเวณรักแร้ และอวัยวะเพศ เสียงจะมีลักษณะแหลมสูงหรือทุ้มห้าว หน้าอกและสะโพกมีขนาดขยายขึ้น อวัยวะเพศมีลักษณะต่างกันตามลักษณะของเผ่าพันธุ์ และมีประจำเดือน เมื่อเพศชายและเพศหญิงย่างเข้าสู่วัยรุ่น นอกจากระดับของฮอร์โมนแล้ว ยังส่งผลต่อภาวะทางอารมณ์ หรือการเกิดอารมณ์ทางเพศ เพศชายจะเกิดอารมณ์ทางเพศได้ง่ายกว่าเพศหญิง ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติในการดำรงเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ ดังนั้นวัยรุ่นชายควรหลีกเลี่ยงจากสิ่งยั่วยุที่ทำให้เกิดอารมณ์ทางเพศในด้านต่างๆ เมื่อเกิดอารมณ์ทางเพศแล้ว เราสามารถหาวิธีขจัดได้ คือการเบี่ยงเบนความสนใจ โดยหากิจกรรมประเภทอื่นทำ เช่น การออกกำลังกาย ฟังเพลง ดูหนัง อยู่กับเพื่อน และหากยังคงมีอารมณ์ทางเพศ ก็สามารถสำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง หรือเรียกว่าการช่วยตัวเอง แต่ถ้าตัดสินใจที่จะมีเพศสัมพันธ์ ควรทราบว่ามีทั้งการสอดใส่และไม่สอดใส่ การไม่สอดใส่เช่น การสัมผัสภายนอก การทำออรัลเซ็ก หากต้องมีเพศสัมพันธ์แบบสอดใส่ ควรคิดเรื่องการป้องกันทุกครั้ง โดยฝ่ายชายมีวิธีป้องกันง่ายที่สุด คือการสวมถุงยางอนามัยขณะมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งนอกจากป้องกันการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์แล้ว ยังป้องกันโรคติดต่อที่เกิดจากเพศสัมพันธ์ และในวัยรุ่นหญิงมีหลายวิธี คือการรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิด การฉีดยาคุม การฝังยาคุม แผ่นแปะคุมกำเนิด และการใส่ห่วงอนามัย แต่วิธีที่ไม่แนะนำคือ การหลั่งข้างนอกของเพศชาย และการนับประจำเดือนของเพศหญิง เพราะไม่ใช่วิธีการคุมกำเนิดที่ดี และมีโอกาสเสี่ยงต่อการตั้งครรภ์ รวมถึงโรคติดต่อที่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์ด้วย ดังนั้นก่อนการมีเพศสัมพันธ์ ควรตรึกตรองทุกครั้ง ทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิง ควรมีการพูดคุยเพื่อสร้างความเข้าใจทั้งสองฝ่าย หากเกิดสิ่งผิดปกติในร่างกายควรปรึกษาแพทย์เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆได้ทันเวลา ซึ่งปัญหาใหญ่ในปัจจุบันคือการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ พบว่าในปัจจุบันประเทศไทยมีคุณแม่วัยรุ่นมากเป็นอันดับ 4 ของโลก โดยวัยรุ่นจำนวนมากคลอดบุตรเฉลี่ย 15 คนใน 1 ชั่วโมง และยังไม่นับรวมเด็กที่ถูกทำแท้ง อาจก่อให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมา หากมีเพศสัมพันธ์โดยไร้การป้องกัน คือการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ การทำแท้งผิดกฎหมาย โรคติดต่อที่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์โดยไร้การป้องกัน ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อตัวของคุณเองและคนที่รักคุณ ควรคิดก่อนทำและป้องกันทุกครั้งหากตัดสินใจมีเพศสัมพันธ์
โอ้โหพระจันทร์สวยจังเลยดูสิกลมดิ๊กเลยนะ
จะให้เบี้ยวหรือไง
กลมก็ดีดูนะ อ๋อ
ขอให้รักกันยืนยาว
ลอยกระทงเสร็จแล้วไอเดีย ยังไม่อยากกลับบ้านน่ะ
แล้วอยากไปไหนล่ะ
ที่ไหนก็ได้ที่มีตังเม
แต่ว่าตังเมอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
โอ้ ยเซ็งเบย
ตังเมต้องรีบกลับไปเฝ้าบ้านอ่ะพ่อกับแม่ตังเมไปต่างจังหวัดกันหมดเลย
อุ้ยพูดเหมือนส่งซิกไงไม่รู้ ตังเมจ๋านะ
แหมใจร้อนจัง อ่ะนี่
อุ้ยคืนนี้ไม่ใช้ไม่ได้เหรอ
ฮะ แต่ว่า
เชื่อพี่สิพี่ช่วยตังเมนับวันอยู่นะหน้าเจ็ดหลังเจ็ดไงประจำเดือนจะมาอยู่แล้วอ่ะไม่ท้องหรอก
งั้นเหรอ
เนอะ นะ
ก็ได้
เราเก็บไว้เลยไม่ต้องใช้มัน
ถ้าตังเมไม่รักพี่นัทอ่ะตังเมไม่ยอมหรอกนะ
พี่รู้จ้ามาเนื้อแนบเนื้อ
เอ้าพี่นัท พี่นัท ฮะหายไปแล้ว เอ๊ะอะไรขยุกขยุยขยุกขยุยอยู่เนี่ย เฮ้ยดิ้นได้ด้วยอะ ลูกใครเนี่ย
แม่จ๋า
ไปนะ เด็กที่ไหนเนี่ย มาได้ยังไงอะ
เอ๊ะ ตกใจ แม่นี่หนูเองลูกแม่ไง
จะบ้าเหรอฉันไม่เคยมีลูกออกไปเลยนะออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
ทำไมแม่ถึงพูดแบบนี้อ่ะ
พูดไม่รู้เรื่องเหรอบอกแล้วไงว่าฉันไม่เคยมีลูกอะ
โอ๊ย งั้นนี่ดูดูดูนี่แม่แล้วนี่ก็หนูอ่ะน่ารักเนาะ
นี่ ใช่ที่ไหนเล่า
ฮะ
รับสิพี่นัท รับสิ
แม่โทรหาพ่อนัทเหรอ
รับสิ
พ่อเขาทิ้งเราไปแล้วเหรอแม่
บอกแล้วไงว่าฉันไม่ใช่แม่เธอออกไปเดี๋ยวนี้นะไม่ไปใช่ไหม
ไม่ไป
งั้นฉันไปเอง
อ้าว เฮ้ยแม่รอหนูด้วย
ฉันไม่ใช่แม่เธอ
แม่
จะไปไหนก็ไปฉันไม่ใช่แม่เธอออกไป
ไม่ แม่แม่จ๋า รอด้วย เอ้ย
ระวัง ไม่นะ
อันนี้ไอติม20 บาทจ้ะ
20
เอ๊ะไม่มีเงินเลย มี20พอดี
กินด้วยกันไหมแม่ฮะ
เลิกเรียกฉันว่าแม่สักทีเถอะ
แม่หนีหนูไม่พ้นหรอกยังไงหนูก็จะอยู่กับแม่
โอ้ยเซ็ง
แม่เป็นคนที่ทำให้หนูเกิดมานะแม่จำคืนนั้นไม่ได้เหรอ
คืนไหนล่ะ
ก็คืนวันลอยกระทงไงนั่นแหละวันเกิดหนูล่ะ
2 ขีด แสดงว่าท้อง
ลูกไม่รักดีทำไมถึงปล่อยให้ท้องได้ล่ะ
พี่นัทอย่าไปนะ ท้องตั้งแต่โรงเรียนเด็กใจแตกนะเนี่ย
แล้วพ่อเด็กไปไหนเนี่ย
ทำข้อนี้ได้ไหมหนูจุก
ได้ค่ะสบายมากเลย
โอ้ยสนุกจังเลย
นี่มะขามอย่าทำอย่างนั้นหนูมาลาออกค่ะ
หมดอนาคตเลย เจ็บหน่อยนะหนู
อย่านะลูกเก็บเขาไว้เถอะ
ค่ะ
ดีใจจังได้เข้ามหาลัยแล้ว
โอ้ ลูกตื่นกลางดึกอีกแล้ว
พัดยศได้เป็นหมอ
หนูจุกได้เป็นครูเดินกับผู้ชายอยู่ได้ตังเมลูกเต้าไม่เลี้ยง
เฮ้ยไม่นะมีลูกแล้วเหรอเนี่ย
น็อตรู้ ว่าแม่ไม่อยากให้น็อตเกิดมาแต่น็อตรักแม่นะ และน็อตก็อยากให้แม่รักน็อต และอยากให้แม่รักตัวเองด้วยอะ ใจร้อนจังพี่นัท
โอ้โหคืนนี้ไม่ใช้ถุงยางไม่ได้เหรอ
นี่อะ เอ
ฮะ
อคือ
น่านะ คืนนี้ไม่ใช้ไม่ได้เหรอ
ฮะ แต่ว่า
เชื่อพี่สิพี่ช่วยตังเมนับวันอยู่นะหน้าเจ็ดหลังเจ็ดไงประจำเดือนจะมาอยู่แล้วอ่ะไม่ท้องหรอก
ตังเมต้องรีบกลับไปเฝ้าบ้านน่ะพ่อกับแม่ตังเมไปต่างจังหวัดกันหมดเลย
อุ้ยพูดเหมือนส่งซิกไงไม่รู้